คำผม Animation is my life เฮ้ย
อะไร
มอเตอร์เร็วๆดิ อะไร texture
กำลังเข้าอย่าเพิ่งกดดีแต่ก็รอด้วย
โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย Sister Location Final Fantasy Original Game Created by Scott Cawthon
คืออะไร
อะไรวะเนี่ย
จะพาเรา
มอเตอร์เอ็งอยู่ โอ้โห
จะ
อ๋อ อันนี้ไงตอนนั้นที่เราโดนสปริงล็อกอะ
อ๋อ
มอเตอร์เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ในเหมือนหมวกของใครไม่รู้อะ
โอ้ยก็มันเป็นหมวกของ animatronic แล้วมอเตอร์แกต้องหยุดซะ
แล้วก็ไม่ใส่หมวกทำไมใส่เนี่ย
ไหน
เนี่ยทำไมหัวเป็นนั้นนะบล็อกเหล็กอะหัว
ไหนพี่ขอดู เอ็งก็เหมือนกันนั่นแหละ
เย้ เราใส่หัว
ชี้ด้วย นี่มัน
ของชิก้าเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อุยเธอ
เฮ้ยอะไรอะ
ไหนสี่มอเตอร์ปิดเสียง
เฮ้ยทำไมข้างหน้าเหมือนมีคนตาย
มอเตอร์เร็วๆปิดเสียง
ทำไมข้างหน้าน้ำมัน
ไม่ต้องไปชมมีเสียงรบกวน
ตัวอะไรบีก็ทุกคนไม่ออกไปได้ไหมอะ
ใช่ไหม
มันมีคนหัวขาดอยู่อะ
ไม่ใช่นะเป็นหุ่น animatronic ท่านผู้ชมฉากจำฉากนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ นานมากไอ้ตรงนี้
ถอดได้ปะ
ทุกคนครับผมรู้แล้วครับถอดบล็อกเหล็กจากหัวจบ
ทำไมของเราเป็นสีดำ เออ เฮ้ยพี่ก็จะแบบมืดนะ ออกไปบ้างออกไม่ได้มาเลย
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
ทุบไม่ได้เฮ้ยพี่ก็ลองกดที่หุ่นได้ปะ พี่ก็ต้องมองตรงนี้ดิ มันจะเหมือนเป็นทางไปตรงนู้นอะ
หืม
ตรงถ้าพี่ก็มองตรงนี้พี่ก็จะรู้สึกแบบว่า ไอ้ตรงเนี้ยใช่ปะไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ย
อ้าวมอเตอร์แกหลุด
มันจะเหมือนเป็นทางไปตรงนู้นต่อ
ฮึบ
เดี๋ยว
บ้าเลยวันนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ท่านผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะครับมาดิ
เราออก
ท่านผู้ชมครับผมรู้แล้วเราต้องเล่นคนเดียวก่อนมั้ง โอ้นี่ไงทางนี้ไงบอลโลล่าเป็นไรวะ เครื่องเสียบอลโลล่าเครื่องเสีย
ใคร เข้าดีปะ
จำได้เลยในเกมบอลโลล่าเครื่องเสียตีที่ไม่โดน โอ้ชิต แล้วเราต้องทำไง What are we gonna do แบบบั๊กเหรอ เอาเฮ้ยบอลโลล่าไม่ขยับอะ บั๊ก
ออกเข้าใหม่เลย ก็เล่นแบบไหนเลย
สงสัยต้องรอ อ๋อ โอ้ย game over อ๋อใช่ต้องไปหมุนสกี โคตรแย่
ตอน
โคตรแย่
เกม
โอ้แย่ว่ะ
เกมทำไมเหรอ
กดไมค์ก็ได้เพื่อ
เกม
shift complete อ้าว
มัน
complete เฉย
คืออะไร
มัน shift complete
แบบ
คืนค่ำคืน complete งงเลย enjoy some time at home อ่ะก็ได้เตอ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 
ไปอยู่ห้องอะไรฮะ
ได้เวลากลับบ้าน
กลับไปไม่ได้พี่เก
เอ อโอ
เฮ้ย
โอเค
ออกไหมเหรอ
เตอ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  ตอนนี้สำรวจปั๊บปี๊บปี๊บ ปุ๊บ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 กดมั่วแล้วตอนเนี้ย
Will be given to you in the form of a delight, the cost of which will be taken out of your next paycheck.
เสียง ดิ ถ้างั้นท่านผู้ชมฟังไปก่อนนะ ครับ
We have gift baskets containing fruit, nuts, flowers, and of course the ever popular cash basket. It seems you had some trouble with the keypad. I see.
ไม่รู้นะว่าเมื่อกี้เสียงใครแต่ช่างมันเถอะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนไม่ต้องแปลกใจ เร็วสิ
ถ้าไม่เสียงน้ำไม่ต้องแปลกใจนะครับ
เร็วสิฟ้า
ถ้าไม่เสียงน้ำไม่ต้องแปลกใจนะครับมีคนอาบน้ำอยู่
โอ้ย อุ้ยท่านผู้ชมที่ป่าแล้วผมทำเรื่องที่ไม่คาดคิดลงไป
คือ
แล้วทุกภาพ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมขอ teleport ให้มอเตอร์มาก่อน
เออก้าวพร้อมปวดทำ
teleport ไหมมานี่เลย
เออเอา อยู่ไหนอ่ะ เอา
ติ๊บ
อะไรอ่ะนองห้า
Night five โอ้คืนที่5แล้ว โอ้โหไฟติดติดดับดับ
อะไรพี่ก็มันยังไม่ได้
ว้าวว้าวท่านผู้ชม
teleport หาพี่ก็เลย
ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว เดี๋ยวผม teleport น้องผมมาก่อน ตี
พี่ก็ถ้าเราลองใส่หมวกเหล็กอะ แล้ว
อ๋อผมว่าไม่ได้ละ
ทำไมไม่ใส่หมวกคืนก็ไม่ได้ถ้าถอดแล้ว
อ๋อ ให้ลืมไปต้องให้เรากดลิฟต์เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมเข้าไปข้างในแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมเรากลับกันมาแล้วนะครับที่ผมเดินช้าต้องเพราะอะไรเพราะผมกดย่อ แต่ที่จริงมันก็ช้าอยู่แล้วแหละ
มันมืดมากเลยอ่ะพี่ก็เรา
มองไม่เห็นมองไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ก็เราก็มองไม่เห็นมันมืดอะเฮ้ย
ฮะ
ที่ไหนอะ
Let's check on Ballora and make sure she's on her stage.
มันมีรอยเลือด ด้วย ไปเสียทุกคนไปเสียให้หมด
Circus Gallery
เฮ้ยอะไรอะปุ่มให้เรากดปุ่มเหรอ
บอก ไหนหลบไปดิ
มีปุ่มอะ กด
สตาร์ไลท์ อ๋อใช่ในเกมมันจะเป็นแบบคนผูกคอตาย ถ้างั้นลงไปเลยนะ ยังเขายังไม่ให้ไป เปิดดูดิ โอ้ตายคนหนึ่งเอ้ยสยดสยอง
ไหนวะ
นู่นนะมันมีคนตายอยู่นู้นอ่ะเป็นคนแขวนคออ่ะ
ไหนอะ
เราต้องไปที่ Circus Gallery หรือเปล่า มันเปิดช่องไม่ได้โอ้ย
โอ้ยโทษ
ไอ้หัว
เฮ้ยเฮ้ยก็ตรงนี้
อะไร main elevator ไม่เอา
เอ้ยก็ มันมีเสียงวงจร
ปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บทำอะไรของตัวเนี่ย ท่านผู้ชมผมว่าเราควรไปกันได้แล้วนะ
ไปไหนอะ ไปเที่ยวเหรอไปสยามเหรอ
ไปตรงนี้ ใช่
เออเอาตีเราทำไมอะ
เขาบอกว่าให้ไปตรง
ลบไปสองหลอดนะ
อะไรเขาบอกให้
เฮ้ยแต่พี่ก็ เฮ้ย
อ๋อเขาให้ไปทางนี้
ตบหัวเมื่อกี้ไอ้มันจะมีหัวเปล่าๆใช่ปะมันตบไปเว้ยมันก็เดี๋ยว
มอเตอร์หยุด
อยู่ดีมันก็
แกนำไปก่อน
ทำไมอ่ะ
ฉันกลัว
ผมก็กลัวทุกคนห้ามมองจอนะ ยูทูบเบอร์ทุกคนห้ามมองจอนะใครมองคนนั้นเสียว เฮ้ยข้างหน้าพอไปได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ มองหลังดิ
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังไม่ได้ตีเอาเลือดลบไปหนึ่งหลอด
อ๋ออยู่ไหนอ้าว baby baby baby
เดี๋ยวเข้าไปหาดิ
Structurally stable and secured to the conveyor. Our technicians will take it from there.
สติ๊กเกอร์เลือด
หัวพ่อ
สติ๊กเกอร์เหลือกี่หลอด ฮะ
ผมจำได้ปิดเสียงไหม
สติ๊กเกอร์เลือดเหลือกี่หลอด
Pretending.
กี่หลอด
Remember how I said I could pretend? The cameras are watching. I must be careful not to move. There is a button on my cheek. You must find it and press it.
ไปตรงนี้
ตรงนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง จำได้
There is a passcode that you must enter before you can retrieve me.
เอานี่มา
Enter the code carefully.
เอาไป
2
เอาไป
8.
ตีหัวไป
กดเอ็นหนา jump scare โคตรเกลียดเลย
เคยผมไม่มันมีแค่เสียงอะเอาไม่รูปภาพ
พี่จำได้
เฮ้ยใครอะ
พี่รู้ว่าพี่ต้องทำอะไร
พี่จะตายแล้วไปก็เหลือสามหลอดเอง
Go forward. Stop.
อะไรอะ มันมีสองทางอะ
Go forward and left Baby บอกให้เราไป ตามที่ Baby สั่ง
เอฟ ไม่ใช่
Keep going เดินต่อไป หยุด อะไรอะไอมอเตอร์
ก็หยุดแล้วไง
เอ็งอ่ะโอ้โหทำไม่ตามจังหวะ เบบี้มันสั่งให้เราทำอ่ะ
โอ้ยมอเตอร์นี่ อ๋อเหลือ2หลอดแล้วนะ
อยากโดนตีให้ตายปะล่ะ
ยังเหลือกี่หลอด
นี่ไงเนี่ยเอ็งชอบทำให้มันต้องมา skip เหมือนเดิมใหม่เนี่ย ตายยังไงก็ โดน
You are in the scooping room.
สกูปยิงตายอ่ะถ้างั้นพี่จะเสียสละ
I've been out before. They always put me back.
เวลาที่พี่ควรโดนสกูปยิง
They always put us back inside.
เกิดใหม่ ตอนนี้เราเกิด
There's nowhere for us to hide here when we look like this. But if we looked like you,
เชิญ เบบี้ เชิญ
then we could hide.
เร็วดิอย่าว่าแต่พูด
The scooper only hurts for a moment.
หนีไปได้ไหมเนี่ย เร็ว เร็ว ตัวชะตากรรม เออตายแป๊บ โดนสกูปปิ้งลุมชักไส้ออกมาตาย
เฮ้ยอะไรอะ
จบ
เฟรดี้ เฮ้ยเราชอบเฟรดี้ตัวนี้นั้นน่ารัก น่ารักไอ้แบล ตอนเฮ้ยติ๊กเกอร์เราออกไปข้างนอกได้ยัง เฮ้ยก็
พี่ว่าแมปมันจบแล้ว
ทำไงต่อ เราปรับโหมดได้ปะเราปรับโหมด
มอเตอร์แกหลุดดึนดึนดึน
เราปรับโหมดออกไปได้ปะ
ดึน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 
ก็เหมือนเราปรับโหมดออกไปไม่ได้
นี่แหละท่านผู้ชมนี่คือจุดจบของเกมนี้
เราปรับโหมดออกไปไม่ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย